เรามาอยู่กันที่ห้อง ชั้นบนนะคะ ห้องนี้จะอยู่บนห้อง Standard Ground Floor ชื่อว่าห้อง Superior Balcony นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เชื่อมมากับห้อง Standard Ground Floor เลย อยู่ชั้นบนเลยนะคะ ด้านด้านหลังของสมายเนี่ยจะเป็นวิวทะเลนะคะ เห็นวิวทะเลนิดนึงนะคะ นี่เราแพนห้องไปดูนะคะ ห้องนี้ลักษณะทั่วไปแล้วก็คล้ายๆกับห้อง Standard Ground Floor นะคะ แต่ว่าแค่ขึ้นมาอยู่ชั้นบนแล้วก็เห็นวิวทะเลนะคะ แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆก็เหมือนกันเลย นี่จะมีมินิบาร์บริการให้ด้วย ด้านในจะมีน้ำ บริการสองขวดนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะนี่ แล้วก็เตียงนะคะสำหรับห้องนี้เตียงจะเป็น king size นะคะ king size สำหรับสองท่าน เตียงนุ่มมากค่ะค่ะเตียงนุ่มมากนะคะ แล้วก็จะมีน้องหงนะคะ น้องหงตรงนี้เป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าเช็ดผมนะคะ บรรยากาศดีมาก ห้องเหมือนเดิมเลย จะเป็นสไตล์ไทยๆ ไม้ๆนะคะ สไตล์แต่งด้วยไม้ส่วนมากเลยนะคะ ก็เลยนี่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูริมระเบียงกันนะคะ ริมระเบียงตรงนี้บรรยากาศดีมากๆค่ะ แต่ว่าระเบียงที่นี่ก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะสำหรับห้องนี้ก็เป็นระเบียงเล็กๆตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับออกมานั่งจิบกาแฟยามเช้าได้อยู่ก็ได้อยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะจ๊ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันนะคะ ห้องแอร์แล้วก็จะมีเป็นนี่ ห้องน้ำที่นี่เน้นความใหญ่อยู่แล้วนะคะ ของอันดารีสอร์ทส่วนมากจะเป็นห้องน้ำใหญ่ๆทั้งหมดเลย ตรงนี้จะเป็นชักโครกนะคะ ชักโครก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของที่อาบน้ำนะคะ ก็คือจะมีเป็นฝักบัวนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมชากาแฟนะคะ พร้อมกับแก้วต้มน้ำร้อน ถัดมาอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะน่ารักมากโต๊ะเครื่องแป้งที่นี่นะคะ เป็นสไตล์ไม้ไม้เหมาะสำหรับคนน่ารักอย่างเรานะคะ โคมไฟด้านบนนี้ด้านบนจะแต่งแต่งสไตล์นี้นะคะ สวยมากค่ะ ทำให้ดูสว่างสะอาดตานะคะ เป็นไงคะสำหรับห้องนี้ Superior Balcony ถูกใจท่านแค่ไหนถูกใจท่านกันบ้างไหมคะ ถ้าถูกใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือว่า at sign เที่ยวสนุกทัวร์ไปได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ คำแนะนำหรือว่าโปรโมชั่นดีๆกับอันดารีสอร์ทหรือว่าห้องประเภทนี้นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันคลิปหน้า อี พี หน้าว่าเราจะไปพักห้องไหนกันนะคะ เดี๋ยวติดตามได้เลยใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ